ห่วงเล่นนะอยากให้คนเข้าไปหานี่
ว้าว อย่าทักนะฉันจะขาย ว้าว ว้าว
มันก็ค่อยๆเป็นของนางไปนะดูแม่ทำแล้วนางก็ทำตามแม่
อืม เอาอีก เอาอีก
ให้เสียชื่อมีนา
เปลี่ยนก็คล้ายเปลี่ยนก็คล้าย
เออ
เออไม่ขายแล้วใช่ไหมคะ
คล้ายอยู่ครับผม
ขายบางครั้งก็ขาย อืม
ใช่ครับเพียงแต่ว่าเราอะจับ
คล้าย
ว่า
ห่วงเล่นนะอยากให้คนเข้าไปหานี่
ว้าว อย่าทักนะฉันจะขาย ว้าว ว้าว
มันก็ค่อยๆเป็นของนางไปนะดูแม่ทำแล้วนางก็ทำตามแม่
อืม เอาอีก เอาอีก
ให้เสียชื่อมีนา
เปลี่ยนก็คล้ายเปลี่ยนก็คล้าย
เออ
เออไม่ขายแล้วใช่ไหมคะ
คล้ายอยู่ครับผม
ขายบางครั้งก็ขาย อืม
ใช่ครับเพียงแต่ว่าเราอะจับ
คล้าย
ว่า
ห่วงเล่นนะอยากให้คนเข้าไปหานี่
ว้าว อย่าทักนะฉันจะขาย ว้าว ว้าว
มันก็ค่อยๆเป็นของนางไปนะดูแม่ทำแล้วนางก็ทำตามแม่
อืม เอาอีก เอาอีก
ให้เสียชื่อมีนา
เปลี่ยนก็คล้ายเปลี่ยนก็คล้าย
เออ
เออไม่ขายแล้วใช่ไหมคะ
คล้ายอยู่ครับผม
ขายบางครั้งก็ขาย อืม
ใช่ครับเพียงแต่ว่าเราอะจับ
คล้าย
ว่า